สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรสวนมันทุกคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พ่อบ้านงานหลายสิพามาพรวน อ่าร่องมันนะครับ ตอนนี้มันอายุเดือนหนึ่งเดือนน้อยๆหญ้าเบี้ยหญ้ากำลังหลายนะครับ แต่ว่าแปลงนี้นี่ สาดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสาดกบแล้วรอบหนึ่ง ผ่านมาได้แค่ สิบกว่ามื้อเบี้ยหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ปานเบี้ยผักกาดตอนนี้ แต่อยู่ในกล้องอาจสิบ่ค่อย บ่ค่อยชัดเหลียวบ่ค่อยเห็นเบี้ยหญ้าปานใด แต่เบิ่งใกล้ๆนี่โอ้เต็มเลยครับทุกตารางนิ้วเลย หญ้าหลายแรง เดี๋ยวเบิ่งคลิปไปพร้อมๆกันนะครับ แต่มื้อนี้สิมาแบบ จวดจ๊าดฟ้าวฟั่งจักหน่อยนะครับ ใส่เกียร์เร็วเลย ตอนนี้ปรับเป็นเกียร์เร็วมันมีสองเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง เกียร์แล่นเร็วนี่ แต่ปกติแล้วนี่ ผมสิพรวนอีกด้านหนึ่งนะครับรถมันสิช้ากว่านี้ เท่าตัวเลย ก็สิแล้วช้าจักหน่อย ครับถ้าเป็นรถเร็วแบบนี้ก็สิควบคุมยากหน่อยหนึ่ง แต่ว่าใช้เวลาการพรวนก็สิเร็วขึ้น ทันใจ แล้วแต่เรามักนะครับมักเร็วก็ใส่เกียร์นี้เลย ปรับอ่าแฮนด์จับมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้ตามต้องการนะครับ เร็วแหน่ด้านนี้ ต้องนำให้ทันรถนะครับอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับยังเร็วส่ำนี้ เดี๋ยวเบิ่งไปเพลินๆครับ ส่วน เอ่อเทิงคูมันนะครับเราสิเอามาถาดถากเอานะครับใช้จอบใช้บักจกมาถากเอาอีกรอบหนึ่งเทิงเทิงคูมันนี่ หรือว่าเราสิสาดกบอีกรอบหนึ่งก็แล้วแต่ถ้าเกิดมัน หญ้ามันยาวเกินไป เกินกว่าที่สิสาดกบได้นะครับเอาบักจกมาถากเอา ถ้าเบี้ยมันน้อยน้อยอยู่ก็ สามารถสาดกบได้เลยนะครับ ส่งเร็วแหน่นะครับคลิปนี้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตก กำลังซุ่มพอดีในการพรวน ใช้เกียร์เร็วได้นะครับรถก็แล่นม่วน ถ้าเกิดว่าช่วงที่ว่าดินแข็งแข็งก็ใช้เกียร์เร็วคือสิบ่ดีปานใด มันสิกระแทกแหน่ เทิงไงนะครับ แต่ช่วงนี้นี่จัดไปเลยครับ เกียร์เร็ว แล่นง่ายแล่นนิ่ม ได้งานไว นี่ครับ คือจั่งในคลิปนี่ล่ะ เบิ่งกันยาวๆไปครับ ตรงนี้พื้นที่สองงานใช้เวลาก็สิบ่ถึงยี่สิบนาทีมั้งครับนี่ ผมแล่นแป๊บเดียวแล้วเลย ใช้เกียร์เร็ว สะดวกรวดเร็วทันใจ สำหรับผู้ใดที่อยากใช้รถพรวนก็ไปหาเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> มีขายตามท้องตลาด แต่ว่าปัญหาจุกจิกก็มีครับ หาเบิ่งหน้างานเอา <laughs> ปัญหาจุกจิกก็เครื่องยนต์เบนซินครับทั่วไป เบิ่งตามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นซ่อมเป็นก็หลายคนอยู่ เราเบิ่งติดตามเพิ่นแล้วก็เอามาแก้ปัญหาเฉพาะตัวเอาก็ได้ ตอนนี้มันกำลังงามครับ ฝนตกมาใส่นี่ โอ้ย คักขนาดเลย เขียวปึ๊ด เทิงมันเทิงหญ้าครับ เอาทันก็ทันครับ เอาบ่ทันก็แล้ว ต้องใช้สารเคมีเข้ามาช่วยครับ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ใช้รถพรวนก็ดีคือกัน ประหยัดค่ายาไปหลาย ค่าน้ำมันตรงนี้ก็ร้อยหนึ่งได้บักหลายเด้อครับนี่ เติมน้ำมันร้อยหนึ่งได้เป็นประมาณสามไร่เด้อครับเด้อที่เห็นอยู่นี่ กับรวมกับอีก อ่า งานที่แล้วมาบ่ได้ไล่ใส่กันนะครับ นี่ครับผลงานการพรวนผ่านไป
สองไร่
สองงานนี้เนียนตาเลยครับผม เอามาฝากครับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ